เคยไหม แอบชอบใครสักคน แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ถ้าเราไม่เก่ง ไม่หล่อ ไม่โดดเด่น เอ ไอ จะช่วยเราได้หรือเปล่า
เรียนที่ใครๆก็ดูเก่ง ฉันเป็นแค่คนธรรมดาคน
ไหม วันนี้มีคนมองแกทั้งวันเลยนะ
เขาจะมองใครก็ได้ปะในห้องสมุดนี้ไม่ได้มีแค่เราสักหน่อย
แต่มองแบบนั้นน่ะ เหมือนไม่ได้ดูหนังสือเลยนะ ดูดิ อ่านหนังสืออะไร หนังสือยังกลับหัวอยู่เลย
แอปอะไรอ่ะ
ก็ เอ ไอ ไง
ใช้ยังไงอะ
สมัยนี้ไม่ต้องทำอะไรให้เหนื่อย ขอให้ใช้ Prompt ให้ถูกวิธีก็พอ
แล้วใช้ยังไงอ่ะ
ก็นี่ไง เขียนแชทแต่งรูป อยากเป็นคนแบบไหน ก็เขียนลงไปแบบนั้น
งั้นโหลดไปใช้บ้างดีกว่า
อ่ะนักเรียนสำหรับการบ้านของเราในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนไปเขียนประวัติส่วนตัวของตนเองเป็นภาษาอังกฤษอ่าอาจจะใช้ เอ ไอ ก็ได้นะคะ แล้วส่งคาบหน้าค่ะ
เฮ้ย เราทำไงดีอ่ะ
ก็ใช้ เอ ไอ ที่เราบอกสิ
จริงด้วย เขียนแนะนำตัวฉันให้เป็นภาษาอังกฤษสิ
ได้เลย ฉันจะเขียนประวัติส่วนตัวของฉัน เป็นภาษาอังกฤษให้คุณ
เขียนคำแต่แทนหัวใจฉันไม่ได้ มันเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งไม่ใช่ตัวตนของฉัน
นี่เธอเขียนอะไรมาส่งครู ทำไมแนะนำตัวเองว่าเป็น เอ ไอ
ผมขอโทษครับ เดี๋ยวผมไปเขียนมาใหม่
การใช้ เอ ไอ นักเรียนจะต้องตรวจสอบความถูกต้องก่อนนะคะ
ครับ
มีคำพูดในใจ แต่ไม่กล้าพูดไป เลยพิมพ์ลงในมือถือ ให้ใครช่วยคิดแทน
แค่ขอคำดีๆ แค่ขอประโยคสวยงามเธอโปรมันทุกทุกอย่างก็ดูง่ายขึ้นได้
ให้ช่วยคิดช่วยเขียนคำแต่
นนท์เปลี่ยนไปนะ ช่วงนี้คุยสนุกแถมเก่ง ฉลาดทุกเรื่องเลย
ไม่ใช่ตัวตนของฉันทั้งใจรู้ผิดใจเราก็ลง
อ้าว นนท์ทำไมวันนี้นนท์เงียบจังอ่ะ ไม่เหมือนในแชทที่เราคุยกันเลย
เราเออคือเราเออ
หรือ เอ ไอ ลืมอัปเดตเวอร์ชันอะ
เจเจ เราเลิกใช้แอป เอ ไอ กันไหม
แต่มันก็มีประโยชน์นะ
แต่มันไม่ใช่ตัวเรา ต่อไปนี้ถ้าเราจะใช้ เอ ไอ เราจะใช้ให้มันเป็นแค่ตัวช่วย ไม่ให้มันมาเป็นตัวเรา
งั้นเราก็จะทำเหมือนกัน
ไหม เรามีอะไรจะสารภาพ ที่เห็นเราพูดเก่ง ทำงานเก่ง เราใช้ เอ ไอ ต่อไปนี้เราจะตั้งใจเรียน ใช้ เอ ไอ อย่างมีสติ และจะคุยกับเธอด้วยตนเอง
อืม ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะสอนนนท์ให้ใช้ เอ ไอ อย่างถูกวิธี และเกิดประโยชน์เอง
เอ ไอ มันทำให้เราดูดีขึ้น แต่ถ้าเราหลงมัน มันจะทำให้เราไม่เหลือใคร และจะไม่มีใครที่รักเราในแบบที่เป็นเราจริงๆเลย
ให้ช่วยคิดช่วยเขียนคำแต่แทนหัวใจฉันไม่ได้ มันเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งไม่ใช่ตัวตนของฉันทั้งใจรู้ผิดใจเราก็หลงถูกแต่ต้อง